โทเค็นหูแมวหายไปไหน คลิปนี้มีคำตอบรีบดูเลย สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ Tbom Channel นะครับ วันนี้เกม Free Fire นะ วันนี้ Free Fire อัปเดตเยอะเลยแต่เราไม่สนนะฮะ ของฟรีหายอีกแล้วนะครับ โทเค็นหูแมวหายอีกแล้ว เดือดร้อนเลยทีนี้ จี เอ็ม เล่นลิ้นเหรอ เออ ยังไงครับเนี่ย เอาละครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหรือว่าพี่บอมจะพาไปดูนะครับว่ามันหายจริงๆนะครับ มีหลายคนเข้ามาแบบคอมเมนต์กันกันต่ำเยอะมากนะครับ จาก หนึ่งหมื่น วิวเป็น สองหมื่น วิวแล้วตอนนี้นะครับ โทเค็นหายไปไหนนะครับพี่นะครับ บอกหน่อยเถอะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมไม่ได้แบบเส้นสาย จี เอ็ม นะทุกคนนะครับ ก็ไม่ได้เป็นลูก จี เอ็ม อะเนาะนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับ ผมก็รู้ที่เท่าที่รู้นะครับ ตอนแรกอะ จี เอ็ม เขาบอกว่าโทเค็นทั้งหมดอะจะกลับมาในวันที่ สิบแปด ซึ่งวันนี้ครับ จี เอ็ม เปิดวันที่ดูด้วย สิบแปด เออ แล้วมันหายไปไหนล่ะครับ หน้ากิจกรรมใช่ไหมทุกคนเกิดข้อสงสัยกันละนาวนะครับ โถมเข้ามานะครับว่าเฮ้ย จี เอ็ม ทำอย่างนี้ได้ไง เราจะได้สัตว์เลี้ยงอยู่แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ทุกคนครับ สิ่งแรกเลย ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะครับ ก็คือกิจกรรมอ่ะ มันบอกอยู่แล้วว่า สิบสองถึงสิบแปด นะครับ ทุกคนใจเย็นนะ พี่บอมอัด แปดโมงนะครับ เดี๋ยวรออีกทีหนึ่ง สิบโมงนะครับ ถ้า สิบโมงมันยังไม่มานะครับ ปรากฏว่า มันจะมาในวันไหนใช่ไหมทุกคนจะเกิดข้อสงสัยถามเลยนะครับ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้นะครับผม เพราะว่ากิจกรรมเนี่ยมันเป็นสายฟรีและอีกอย่างกิจกรรมมันมาเยอะมากนะครับ ต้องเข้าใจด้วยว่าระบบเกมตอนเนี้ย อาจจะเพี้ยนหรือว่า error อะไรประมาณนี้แหละครับ ทุกคนผิดพลาดได้นะครับ ทุกคนใจเย็นๆ ถามว่าทุกคนจะได้ไหมมันได้อยู่แล้วนะครับ ทุกคนใจเย็นๆ ใจจุ้มๆนะ เขาเรียกว่าใจจุ้มๆก่อนนะครับ ทุกคน อืม ใจจุ้มๆนะ แต่หลายคนก็มาเดือดร้อนแหละครับว่า เอ้ย ทำไมมันไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็ทุกคนใจเย็นๆก่อนนะครับ ก็กิจกรรมอ่ะ ก็คือมันเป็นกิจกรรมพ่วงกับกิจกรรมสี่ภาคนี้ด้วยนะครับ มันพ่วงกันเนาะ ซึ่งแต่ละภาคอ่ะ มันหมดไปละหนึ่งภาคก็คือภาคใต้นะครับ เหลืออีกตั้งสี่ภาคนะทุกคนนะครับ ใจจุ้มๆนะ เนี่ยมันก็จะตามแบบวันที่เลยนะครับเนี่ย ยี่สิบสอง สามสิบ วันที่หกนะครับ ก็เหลืออีกสามจุ๊บนะครับ เขาเรียกว่ารอนิดนึงนะครับ มัน มัน มันจะพ่วงกันกิจกรรมเนาะ มันแบบเยอะอะ เออ ทุกคนนะครับ แต่กิจกรรมมันเขียนว่าหมดเนาะ เออ ผมก็เข้าใจแหละทุกคนนะครับ หมดวันที่สิบแปดอะไรเงี้ยครับ อืม เนี่ยทุกคนดูดิ สิบเจ็ดถึงสิบแปด แลกโทเค็นได้คูณสามใช่ไหม เดี๋ยว จี เอ็ม จะปรับให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรางวัลเนี่ยชดเชยอ่ะ จะส่งให้แบบนี้นะครับทุกคนใจเย็นๆนะ อ่า ผมมาอัปเดตให้ละทุกคนนะครับ ก็ใจจุ้มๆเด้อนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ผมไม่อยากตอบคอมเมนต์ทุกคนอ่ะ ผมก็เลยทำคลิปให้ทุกคนมาลงความเห็นกันตรงนี้นะครับ ว่า ทำถูกไหม จี เอ็ม อย่างเงี้ย แชร์คลิปนี้ไปให้ จี เอ็ม ดูก็ได้นะครับ ว่า กิจกรรมมันหายไปไหน จี เอ็ม อะไรอย่างนี้นะครับก็แชร์คลิปพี่บอมไปก็ได้นะครับเนาะก็ไม่เป็นไรครับก็ผมก็เป็นตัวแทนหนึ่งนะครับเป็น creator คนหนึ่งแล้วกันนะครับก็เป็นตัวแทนให้ผมก็พยายามส่งข้อมูลให้ จี เอ็ม นะก็พยายามทักหาเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมโทเค็นมันหายครับพี่ พี่อาร์ตอย่างเงี้ยนะครับผมก็พยายามบอกเหมือนกันนะครับก็ มันหายจริงๆนะเออไม่ใช่ว่าไม่หายนะครับทุกคนผมพยายามเล่นรีเกมเล่นรีเกมละมันก็ไม่มีนะครับสำหรับหน้ากิจกรรมอ่าหน้ากิจกรรมเดิมเนาะอย่างเช่นกิจกรรมตรงนี้หน้าหน้ากิจกรรมตรงนี้นะครับผมก็จะขึ้นให้ทุกคนดูนะครับนี่นะครับเมื่อวานเมื่อวานผมอัดเมื่อวานเลยผมจำได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นกิจกรรมแบบนี้นะครับเห็นไหมเออนะครับก็ ทุกคนสังเกตดูดีๆนะมันเลื่อนละนะครับสิบเก้านะครับเห็นไหมกิจกรรมน่าจะบั๊กจริงๆแหละนะครับก็ทุกคนเห็นข้างล่างไหมสิบเก้าแล้วก็เปรียบเทียบกับในเกมนะในเกมก็เป็นวันที่สิบเก้าเหมือนกันนะครับเนี่ยมาให้ดูให้ดูนะครับนี่ ทุกคนสังเกตดูดีๆนะอ่า นี่นะครับสิบเก้าเหมือนกันนะครับในเกมก็สิบเก้านะเห็นไหม เออนะครับในที่เมื่อวานเนาะก็จะเป็นโทเค็นประมาณนี้นะครับโอเค เอาเป็นว่านะครับทุกคนใจเย็นๆก่อนเนาะสิ่งแรกเลยนะครับผมก็มาอ่านคลิป บอกทุกคนแล้วนะว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เนาะทุกคนก็น่าจะเข้าใจแหละนะครับผมว่านะทุกคนใจเย็นๆเนาะเดี๋ยวถ้ามันอัปเดตอะไรยังไงจริงๆนะเดี๋ยวผมจะอาจจะไม่ทำคลิปอาจจะเป็นลง story ใน YouTube ให้หรือว่าลงในชุมชนให้ละกันนะครับว่าโทเค็นกลับมาแล้วนะรีบหาอะไรงี้เดี๋ยวมันจะหายอีกเดี๋ยวมันจะบั๊กอีกอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีบอัปเดตให้ทุกคนแล้วกันนะครับภายในวันนี้เนาะเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่สิบแปดซึ่งโทเค็นมันจะหมดแล้วทุกคนนะแล้วเราได้แค่สิบสองชิ้นเองอ่ะ มันไม่พอครับเจมนะครับต้องการแค่อีกสามชิ้นนะครับเนาะหลายคนก็เข้าใจแหละว่าวันนี้วันอาทิตย์เนาะหยุดกันนะครับก็อยากได้สัตว์ลงสัตว์เลี้ยงกันไปเนาะก็เข้าใจแหละครับทุกคนนะเดี๋ยวได้แน่นอนนะครับใจชุ่มๆเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับผมที่คอยติดตามและรับชมให้พี่บอมทำคลิปแบบนี้ขึ้นมานะขอบคุณมากครับเดี๋ยวจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ พี เจ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงินห้าร้อยบาทขึ้นไปรับคูณสองนะครับพี่บอมเติมไปห้าร้อยนะครับได้ไป หนึ่งพัน บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับอ่ะพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับอ่ะสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละสิบห้าบาทหรือว่าสิบห้าเครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสองเพชรนะครับโอ้โห หมื่นสี่พัน เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยึด ยึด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ยยังยังยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมัน กว้างไปเปล่าเออก็ย่อก่อน เอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชรหนึ่งสี่เจ็ดเก้าสอง diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนอ่ะเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ อ่าติดต่อไปเลยนะครับผม อ่ามานะครับติดต่อครับดีครับผม ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็นอ่า บัตรการีน่าเลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมดสามอันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา